สบายดีีิน้องสบายดีลูกสบายดียังลงขั <laughs> ้อควันข <laughs> erm ั้วควันนงมวยอีกแล้วทุกคนจ้าคันล่างลดยังก็ลงไว้เป็นสื่อละเฮกเตอร์บอเฮกเตอร์โคโคยต้าแมนบอก้งไว้บอพิษบอกถือทุกคน รถคันนี้พอดีเป็นตะแพงตะมุตะมิทุกคนมันก็สิมีคันหน่อยกว่านี้อีกทุกคนแล้วก็สิมีคันใหญ่กว่านี้อีกเนาะสำรีพอดีดอกม้หรอพอดีงามรถคันนี้ก็รถดอกไม้ถ่ายลงว่ะเจ็นชื่รถไม่เนีย่ยทุกคนนี่แหละคันนี้แหละทุกคนแต่ก็ซื้อมาได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าที่แถาเดือนหนึ่งเลยทุกคนเลย มานำลังหนงมวยมาแบบหนึ่งดินกันอยู่ไร่เมื่อนะอันนี้ก็ใส่งานแล้วมันก็เลยบินจิ๊กชี้หัวชี้เนี่ยนั่นทุกคนแบบคนเทนตะล่าแบบคนทำแบบใส่ครับไปเอาเครื่องเอาอาหารตักมันตักชี้หั่วทุกคนใส่งานแดดตะล่าแล้วทำความสะอาดให้มันเก่าง่ายนะทุกคนเนาะเอาใส่งานแดดก็ทำความสะอาดมันก็นานเก่าทุกคน ไา่นั่ถือคอยสีดแรงซะด้วยสี่เอาก็บังผาดำผาเล่นหัดงานลีล่นมแแลวกับหามงุงตรงทุกคนแหล่างทงหลัางทัง้ลง,งล,างออลาง่างขอกลังยังกะหกโมงกว่า,านะ อันนี้ก็คือบอนลีดน้ําวนพุ่นซองงัวเขาเนาะแล้วก็มัดคอลีดเหมือนผ้าเหมือนพุ่นก็ห้องทุกๆททุกคนเลยได้มือแล้วพุ่นมือต มีเสียงเขียดเสียงหทางบ้านโทรมาเหมือทุกคนอันประสร้างแล้วก็ย่ายคแม่แม่บควอะไรเนาะกับนองจกระจันเมื่อหาน้องว่าคีมทุกคนมือนี้โทรมาหาน้องมวยแล้วก็เพิ่นเอาเมื่อนําทุนเอาวาคีมน้อยเมื่อนําเพิ่นว่าสิเอามานอนนําจัก คืนซองขึ้นแล้วก็สีเอมมามาส่งทังบ้านหนองมยวยนุคนเพราะ่ยายไปกิดหอทไหนเนาะเอามานอนนั่งเพราะว่าขิดหอแล้วก็เอามาส่งแต่แต่สร้างว่าเท่าได้ยินข่าวก่อนที่ว่าทุกคนเท่าได้ยินข่าวเนี่ยนะก็ตกใจทุกคนเนะเาะเตกใจแห้งทุกคนแต่สร้างว่ามีโจรมาขโมยข่าวทุกคน เขาไมเฮื่อนบอกควันกำลงมอยไหเนองพวกรน,น้องมวยกับ,บอกควันที่ลงมากะจัดเตรียมเมียนเขาเมียนน้ำเรียบร้อยตอนแรกนะว่าจะเอาเขาไหวอยู่กับหองหองกลางเะไรน้เลย็อกประตูไหะย่า่ะไปซี้เลยก็ให้ย่ายไ้ยยยยประตูเขาไปเอาเนาะที่ไปคี่มากล้วกับบริภาากันเอาเขาทุกคนกับภากันไหวนี่เน่อยอะไรแต่ว่าจัดแจงไหวเป็นระเบียบนับกระสอบเขาไหวอะไรทุกคนแล้วก็สอบเขานั้น หลังจากที่เขาถ่า,ายเขายังเขาทอนเขากันเรียบร้อยนะเขานะ่ะเรือสามสิบเอดสอบทุกคนนายาย่นะไปเลนกลางเว้นทนะุกคนไปนเลนในประตูนะบอดี้หลอกไกวบอดี้หลอกไ้วลนวันนี้นะจูนนะเขาไปหลักกลางเว้นเลยทุกคนเลยไปหลักกสอบเขาเอาไปสอบหนึ่งเรือสามสิบสอบประสาททุนเมือ่อได้ยินขาวเนี่ยนี่ แต่เหเหดุอะไ้ดีทุกนย่ายเป็นการล้างจากเกิดเหตุมวยหลักกสอบเข่าไปสอบหนึ่งทุกคนไปสื่อโสมาสโสบากใหญ่ประสงางว่ะเอามาหลอกกบประตูเพื่อนไว้ให้พวเขาอีกคนว่ะฉันงัดเขาได้กระือ้ว่าเก่งไรทุกคนว่ะนี่กับหัวหัวเป็นภัยเนะทุกคนเขาก็นส่สออีซสอมนี่แหละเนาะฮะ น้ำฮู้ว่ารุ่นผูคนเติมน้ําเรื่องขโมยข้าวก็ยังบ่จบทุกคนหลังจากยายซื้ออันกุแจกระโชบักใหญ่มาไว้กบ่มีกแล้วเพิ่นว่าเนาะแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิมีเทื่อหน้าหรือบ่ทุกคนกโจรก็คือสิซ้อมอยู่เนาะทุกคนเพราะว่าหยังคือสิฮู้ว่าเฮาคนในเฮือนบ่อยู่ตอนใดไปเล่นตอนใดนะทุกคน เพราะว่ากังเว้นเสกเนาะปกติยนี่ยกังเว้นหน้าก,ก่ยายเพื่อนสิไปหาเหล่นอยู่แหละทุกคนแต่น้องมวยอยู่ผัด้องมวยบอดไปถ้ายายไปน้องมวยอยู่เพื่อนอันนี้หนงมวยก็บอกควันกระลงมาทางไทยแล้วเนาะยายเวลายา่ายชิเหล่นกับสิบบุม,มีผู้อยู่เพื่อนทุกคนพอประตูมันกับบอดิมีแจหลอกเนาะทำชีวะทุกคนเองเพื่อจะได้ข่าวซอบหนึ่ง แชมป์ีนี้เขาก็ไ่ได้เห็นหน้าอีกนอกวทุกคนเขาก็ลงมาทำงานเลยคิดว่าอาศัายว่าขึ้นเมื่อกลกินเขาเก่านะกะว่าเขาเก่านะก็ยังไลต่ตื่นนอนช้านิมก็สอบทุกคนบรรยากจ้าทุกคนหลงังฟาร์ม เดี๋ยวบวา,างคนหลังรหลดแล้วมัาก็ไปอาบน้ำไปหา,า,ปหากินเข่าเลยทุกคนรหลดขั้นนี้ก็สิลักแซนหรือทุกคนแต่บุหัวจักแซนเนาะจัดแซนเนาอเจว่าเนะหืมเจว่าจาัดแซนทุกคนรหลดละนนี้ ซื่อซื่อซื่อผ่อนทุกคนแบบผ่อนอะไรเนาะถ้าขั้นใหญ่กว่านี้ข้องข้องเงินันซุ้ยในขั้นใหญ่กว่านี้เนาะเฮ้ยแปดแปดสนบ่เก่าบ่เก้าแสนอันนี้แบบขั้นบ่ใหญ่บ่หน่อยพี่เป็นตะแพงทุกคนเจ็ดแสน đã đầu tư hết pha mưu để để, để loại lội to, mà hết pha để quan phán, để hết pha mưu, nó nói thôi này, đang là clip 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 gì đấy cha. ติดเลยปลาถอดถ่องผ้าทุกคนตอนนี้ก็สิประมาณหกโมงกว่าเลยทุกคนเลยน้องมวยก็เติมหนามงวดไปแล้วเลยถาถาบอกวันยางหมดแล้วไปอาบน้ำล่านตอนนี้ก็สิเป็นล่านตาคิงงวดทุกคนเลยแต่ว่ายามพุ่นหนามหงมันยังตากขาได้ถายามแเล่งไปแล้วทุกคนเลย มีช่องล้านแต่ล้านมันใหญ่เป็นได้เอาบุรุษทูนี่ซีเป็นสิบบอกอกบอกขำมาได้ยินเสียงเขียดเสียงยังหงุดันอยู่แถวหายแถวหน้าทุกคนเอ้ย ốp ẹp ốc ẹp <laughs> tiết mà chào chị lạng chứ sao hơi ô <laughs> oh, mà cái khầm mà cái đất đấy ai xin xui mày vậy คิดว่าบอสก็เดีว่าบอสพอซอยกันยังขลุ่มมากแล้วโอ้ยเขียนไปเห็นเขาใจห้องอึ่งกบกระมีทุกคนเลยทางนี่นะแต่บทได้ค่อยได้ฮะปวาบ่มีแนวเงี้ยง ีแต่ไฟสายโทรศัพท์มันก็ไม่ยังไม่เห็นทุกคนมีหอน,น้ำไม้ไลายทุกคนเนอ้ยทางนี้เฮ็ดเพาะเฮ็ดปล๊กนาทุกคนตงัวยังอยากไปหาอยากไปหาทุกคนเลยแต่ไม่มีผู้พาไปหา <c oughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก่อนทุกคนต้องชิบิซอนบอกกันแล้วว่าแล้วไปหาอาบน้ำว่าย ซีรถกับซีเสือคนกับอันเดียวกับรถโคนถ้าบอกคนมาตีงกับโมหัวเป็นคนซีเชิญทุกคนนงวยเชไดล่าคลิปแต่เพียงเพื่อนเด้อพอกันคลิปนะทุกคนเลยสบายดี